It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ครับ กับผมบอลสุรัตน์นะครับ มีเรื่องนึงอยากชวนผู้ฟังคุยก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็คือว่ามีผู้ฟังหลายท่านนะครับ ได้เรียกร้องมาว่าเรามีคอร์สอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรไหมนะครับซึ่งก็ inbox มาในเพจของเราบ้าง เวลาเจอหน้าค่าตากันก็สอบถามเป็นการส่วนตัวบ้าง ที่ถามมาเพราะอย่างนี้ครับว่าในองค์กรในสเกลหนึ่งเนี่ย เขาเลือกที่จะจ้างที่ปรึกษาครับ นะซึ่งก็มีลูกค้าของเราหลายๆรายก็เลือกใช้วิธีการหนึ่งแบบนี้นะฮะ แต่ก็จะมีบางท่านเนี่ยครับถูกคาดหวังให้ทำหน้าที่นี้เองนะครับ เพราะว่าอาจจะด้วยสไตล์ขององค์กรที่ไม่ได้คุ้นชินกับการใช้บริการที่ปรึกษาข้างนอกนะครับ หรืออาจจะสเกลขององค์กรอาจจะยังไม่ใหญ่พอนะครับ ที่จะทำอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคน เอช อาร์ เองหรือผู้บริหารบางท่านเองถูกคาดหวังครับที่จะให้เป็นคนที่ทำเรื่องการสร้างวัฒนธรรมองค์กร ตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนี่ยด้วยตัวเองครับ ทางเพจ A Cup of Culture ของเราเองนะครับ ก็ในนามของบริษัท Brightside People ก็เลยเปิดคอร์สขึ้นมาคอร์สหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Org Culture Fundamentals นะครับ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยก็จะเป็นคอร์สที่ลงรายละเอียดเลยครับ ในเรื่องการ สร้างวัฒนธรรมองค์กรนะครับ ในระดับพื้นฐานนะครับ เพื่อให้ท่านสามารถที่จะเอาองค์ความรู้และเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ โดยเฉพาะ Org Culture Design Suite ของเราเนี่ยเอาไปใช้ในการออกแบบวัฒนธรรมองค์กรของท่าน หรือว่าอาจจะมีบางท่านครับสนใจที่อยากจะเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นวิทยากรในด้านนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเอาองค์ความรู้หรือเอาเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเหล่านี้ไปใช้กับลูกค้าของท่านได้เช่นเดียวกันครับ นะครับ ซึ่งคอร์สนี้เราเปิดรับสมัครแล้วนะครับ ในเพจ A Cup of Culture ครับ เราพินอยู่บนสุดเลยของ Facebook Page นะครับ ก็เข้าไปสมัครได้นะครับ ซึ่งเราก็จะ มี คอร์สนี้ในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แล้วก็วันที่ ห้า ครับ ก็ต้องบอกว่าเข้มข้นมากๆเลย เรียนกัน สี่ วันเลยนะครับ สนใจไปสมัครได้นะครับ ส่วนวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันนะครับ มีคนเคยถามหลายครั้งครับว่า สมมติว่าเราจะใช้เวลาสั้นๆในการดูว่าวัฒนธรรมองค์กรนี้เนี่ยเป็นแบบไหนเนี่ยเราจะดูจากอะไรดี เออ คำถามนี้น่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเราในฐานะที่เป็น บริษัทที่ปรึกษาที่ต้องทำงานกับลูกค้าหลายๆรายเนี่ยเราก็ใช้วิธีการนี้เช่นเดียวกันครับในการแอบสังเกตนะครับว่าวัฒนธรรมองค์กรองค์กรนั้นเป็นยังไง แบบที่ใช้เวลาไม่นาน วิธีวิธีการหนึ่งที่เราใช้กันประจำก็คือว่าเราจะดูครับว่ารูปแบบการประชุมหรือบรรยากาศการประชุมขององค์กรนั้นๆเนี่ยเป็นยังไงครับ หลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไม การประชุมขององค์กรเนี่ยมันบอกได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องบอกว่ามันบอกได้หลายๆอย่างเลยนะครับ ในการประชุมหนึ่งๆเนี่ยมันมีหลายเรื่องเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการใช้อำนาจ ใน ในที่ประชุมก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะมีคนหัวโต๊ะนะครับ หรือมีคนที่มีตำแหน่ง หรือมีความสำคัญทางใดทางหนึ่งมากกว่าคนอื่นๆนะครับ มันก็จะเห็นการใช้อำนาจเกิดขึ้นนะครับ ว่าอำนาจนั้นถูกเนี่ยใช้ในรูปแบบไหน การตัดสินใจต่างๆนะครับ รูปแบบการสื่อสาร รูปแบบการทำงานร่วมกัน พวกนี้ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นในที่ประชุมทั้งสิ้นครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบพวกนี้มันก็จะเป็นภาพจำลองของการทำงานในชีวิตจริงในแต่ละวันของแต่ละองค์กร ลองคิดภาพตามนะครับ อย่างเช่นองค์กรที่เวลาจะมีประชุมอะไรก็ส่วนใหญ่ไม่เคยเริ่มตรงเวลาเลยนะครับ เลท สิบห้า นาทีบ้าง บางทีเลทครึ่งชั่วโมงบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือเวลาประชุมกันก็ไม่ค่อยได้โฟกัส มักจะออกจากประเด็นหลักที่จะสนทนาหรือ เอ่อวัตถุประสงค์ของการประชุมครับ หรือบางองค์กรก็พูดคุยอะไรกันต่างๆซะดิบดีเลยนะครับ มีการกำหนดแผนอะไรเรียบร้อย พอจบประชุมแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนี้คุ้นๆไหมฮะนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันสะท้อนถึงวัฒนธรรมองค์กรอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนผู้ฟังดูสิครับว่าถ้าเราจะพูดถึงรูปแบบการประชุมเนี่ยที่มันน่าจะสะท้อนวัฒนธรรมองค์กรได้เนี่ยมันมีรูปแบบอะไรบ้าง และเราจะทำอย่างไรดีนะครับ ถ้าองค์กรเรามีไปตรงอยู่กับรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ที่ปรึกษาชื่อดังท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งแกก็ทำงานในเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเป็นหลักเลยนะครับ อยู่ที่อเมริกานะครับ ที่ชื่อว่ากุสตาโว ลัสเซติเนี่ย เขามีโอกาสได้ลองสรุปออกมาครับว่ารูปแบบการประชุมที่มันบ่งบอกถึงวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยมันมีทั้งหมด สี่ รูปแบบด้วยกันครับ เวลาเขาอธิบายเรื่องนี้เนี่ยนะครับ เขาดูจากแกน สองแกนด้วยกันนะครับ แกนแรกเขาเรียกว่าแกน approach ว่า approach ของท่านเป็นในลักษณะแบบลื่นไหลไปตามสถานการณ์ หรือว่ามีการวาง structure ไว้อย่างแน่นอน โอเคนะฮะ กับอีกแกนหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าแกนของ focus นะครับ เราโฟกัสอะไรนะครับ เราโฟกัสที่ input หรือเราโฟกัสที่ output นะฮะ พอได้สองแกนนี้เอามาตัดกันโชะเนี่ย มันก็จะได้ สี่ quadrant ด้วยกันนะครับ เป็น สี่ รูปแบบ meeting culture ครับ ประกอบไปด้วยการประชุมที่ถูกขับเคลื่อนด้วยคน อันที่หนึ่งนะ อันที่สองก็คือการประชุมที่ขับเคลื่อนด้วยอำนาจ อันที่สามคือการประชุมที่ขับเคลื่อนด้วยไอเดีย และสุดท้ายก็คือการประชุมที่ขับเคลื่อนด้วยผลลัพธ์ครับ เราลองมาดูที่อันดีไหมครับว่าแต่ละอันมันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะฮะ แบบแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือการประชุมที่ขับเคลื่อนด้วยคน คือเน้น approach ที่เลื่อนไหลนะครับ ไม่ได้มี fix รูปแบบอะไร แล้วก็โฟกัสที่ input มากกว่า output การประชุมแบบนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นทางการนักนะครับ ก็จะ สร้างบรรยากาศเชิงบวกนะครับ เป็น meeting ที่อ่าเขาเรียกอะไรส่วนใหญ่ก็คุยไปหัวเราะกันไป คุยไปก็สนุกสนานกันไป หรือจะต้องมีบรรยากาศแบบเนี้ยก่อนเริ่มประชุมทุกครั้ง เคยเห็นไหมฮะ การประชุมหลายๆครั้งมาถึงก็จะพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบคุยนู่นคุยนี่คุยไปคุยมาอะไรนะครับ พื้นที่การใช้เวลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะใช้เวลาในส่วนนี้เนี่ยถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว บางครั้งก็มีการกำหนด agenda แบบคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ ตายตัวอะไรนะ หรือบางครั้งกำหนด agenda ไว้แล้ว แต่ก็ไม่ค่อยได้ยึดถือกับ agenda ที่เรากำหนดเอาไว้นะฮะ แน่นอนครับ ข้อดีก็มีหลายเรื่องด้วยกันนะครับ มันทำให้ความสัมพันธ์ แน่นอนน่าจะดีองค์กรแบบนี้นะครับ หรือเป็นการสะท้อนว่าองค์กรนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เพราะว่าจะมีช่วงเวลาในการพูดคุย ซึ่งนั่นหมายถึงการพูดคุยถึงเรื่องส่วนตัว ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่ในเรื่องของการไว้วางใจ หรือว่าการทำงานสอดประสานกันได้อย่างดีด้วย แต่แน่นอนครับ มันก็มี ข้อที่ควรระวังเหมือนกันนะฮะ การประชุมรูปแบบนี้แบบสุดโต่งเนี่ยนะครับ ก็มักจะ ทำให้เราไม่ค่อยอยู่ในเป้าหมายที่เราจะพูดคุยมากนักนะครับ บางครั้งการประชุมเนี่ยมันก็มีเรื่องที่สำคัญนะฮะที่เราต้องแก้ไขหรือต้องหาแนวทางในการที่จะตอบสนองมันเนี่ยนะครับ แต่ว่า ไอ้คุยไปคุยมามันก็ไม่ค่อยได้ อาจจะไม่ได้คำตอบ ขณะเดียวกันก็มักจะเป็นการประชุมที่มีผู้คนมากมายนะครับ เพราะไม่อยากที่จะมองข้ามใครไป เพราะเดี๋ยวอาจจะไปกระทบความรู้สึกเขาที่เขาไม่ได้รับการเข้าร่วมประชุม แน่นอนครับ รูปแบบนี้ก็ใช้เวลา นานกว่ารูปแบบอื่นๆแน่นอน เพราะมักจะดูว่าเรื่องอะไรแต่ละเรื่องเนี่ยก็ต้องทุกคนต้องเห็นพ้องต้องกันนะครับ ถึงจะหาข้อสรุปได้ ซึ่งตรงนี้แหละครับ มันใช้เวลานาน ไม่มีคนกล้าฟันธง ไม่มีคนกล้าทุบโต๊ะ และนั่นคือรูปแบบแรกนะครับ รูปแบบที่สองก็คือ การประชุมที่ขับเคลื่อนด้วยอำนาจครับ power driven นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันก็สะท้อนถึงวัฒนธรรมองค์กรเช่นเดียวกัน ท่านเคยไหมครับที่เวลาเข้าประชุม อะไรที่แบบมันจะไม่เริ่มเลยถ้า ประธานไม่มา <laughs> นะครับ เขาก็จะคุยกันเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะครับ รอจนกระทั่งประธานมาถึงเริ่มนะครับ เพราะกลัวว่าเดี๋ยวพูดคุยอะไรไปแล้วนายไม่อยู่ มันก็เสียเวลาขณะเดียวกันก็อาจจะได้รับผลกระทบในเชิงลบจากสิ่งที่ทำลงไปด้วย องค์กรลักษณะนี้ก็เป็นองค์กรที่ แน่นอนครับก็จะต้องมีผู้บริหารที่ค่อนข้างเชื่อเรื่องของการใช้อำนาจ เชื่อเรื่องของลำดับขั้นความเป๊ะนะครับ หรือว่ารูปแบบที่ชัดเจนต่างๆการมีส่วนร่วมในที่ประชุมก็แน่นอนครับ น่าจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็จะไม่ค่อยกล้าแสดงออก ไม่ค่อยกล้าพูด ส่วนใหญ่ก็จะรอนายใหญ่เป็นคนนำเสนอ แล้วก็เป็นคนที่จะหาข้อสรุป การพูดคุย การแสดงความเห็นมักจะเกิดขึ้นหลังจากที่ประชุมจบแล้วมากกว่า เป็นมีตติ้งที่อาจจะต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวอะไรเยอะนะครับ เขาเรียกประชุมเพื่อที่จะเตรียมประชุม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ องค์กรแบบนี้มันจะเห็นว่ามันก็ต้องใช้เวลาไปกับเรื่องแบบนี้มากขึ้นคนที่เป็นนายก็สามารถที่จะ มีอิทธิพลในการที่จะยกเลิกเปลี่ยนหัวข้ออะไรต่างๆได้ตลอดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะพออย่างนี้มันก็จะคนนี้ก็จะไม่ค่อยกล้าทำอะไร เกิดความกลัวว่าสิ่งที่ตัวเองคิดสิ่งที่ตัวเองทำในที่สุดก็ต้องถูกปรับเปลี่ยนไปตามความต้องการของคนที่เป็นเบอร์หนึ่งในที่ประชุมอยู่ดีครับงั้นองค์กรแบบนี้ก็มีแนวโน้มที่จะคิดอะไรไปในทางเดียวกันนะมี groupthink เกิดขึ้นเพราะว่าจะต้องเป็นไปตามสิ่งที่คนที่มีอำนาจสูงสุดต้องการให้มันเป็นเป้าหมายของการประชุมแน่นอนว่าดูเหมือนว่าทุกอย่างเป็นไปในทิศทางเดียวกันแต่ถามว่ามันเป็นเรื่องสิ่งที่ดีที่สุดหรือเปล่าหรืองานสำเร็จหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยอยากจะให้เจ้านายสบายใจมากกว่าที่จะมองเห็นที่ภาพของการประชุมนะครับรูปแบบที่สามนะครับเขาเรียกว่าเป็นการประชุมที่ขับเคลื่อนด้วยผลลัพธ์ครับ รูปแบบนี้ หลายๆที่อยากให้เป็นนะครับแล้วผมเชื่อว่าเวลามีกฎกติกาติดอยู่ที่ฝาผนังของประชุมเนี่ยก็มักจะเป็นกฎกติกาที่เกี่ยวเรื่องการทำประชุมยังไงเพื่อให้ได้ผลลัพธ์หรือให้มันมีประสิทธิภาพการอบรมหนังสือต่างๆที่ถูกเขียนออกมาก็มักจะเกี่ยวกับเรื่องการประชุมเพื่อให้ได้ผลลัพธ์และใช้เวลาไม่มากแบบนี้รูปแบบการประชุมแบบนี้ก็จะสะท้อนเรื่องราวของการที่ทำอะไรก็ทำแบบมีรูปแบบที่ชัดเจนครับเพื่อจะมั่นใจได้ว่าจะได้ผลลัพธ์อย่างที่เราอยากเห็นนะฮะแม้ว่าผลลัพธ์นั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ผลลัพธ์ในเชิงบวกก็ตามแต่ว่าเราเน้นที่ผลลัพธ์เป็นหลักนั่นเองแปลว่าอะไรครับแปลว่าอาจจะมีบางคนไม่แฮปปี้กับผลลัพธ์นั้นก็ได้หรือมันอาจจะมีคนได้และอาจจะมีคนเสียมีข้อดีมากมายแน่นอนครับก็คือมันก็จะมีประสิทธิภาพใช้เวลาได้เป็นประโยชน์นะครับโฟกัสที่เป้าหมายเป็นหลักเลยก็นำพาไปสู่ผลงานที่จับต้องได้ชัดเจนโดยที่ไม่ได้ใช้เวลานานมากแต่มีสิ่งที่ควรระวังนะครับว่ารูปแบบการประชุมแบบนี้หลายๆครั้งมันก็ปิดกั้นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์การคิดอะไรใหม่ๆเช่นเดียวกันเพราะว่าเวลาน้อยไม่มีเวลาฟังนะแล้วก็ไปที่เป้าหมายเลยอันการที่จะแวะเวียนมาหาไอเดียใหม่ๆมาฟังวิธีคิดใหม่ๆหรืออะไรที่มันจะต้องเสี่ยงมากๆหลุดออกไปจากเฟรมเดิมๆมากๆเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ยอมรับเรื่องเหล่านี้กันบางครั้งนะครับมันจำเป็นนะครับที่จะต้องฟังความรู้สึกของคนที่ร่วมประชุมด้วยนะครับงั้นการประชุมรูปแบบนี้ก็คงไม่ได้เผื่อพื้นที่สำหรับเรื่องแบบนี้มากนักนะครับดูเหมือนดีครับแต่ต้องบอกว่าก็ไม่ได้เหมาะกับทุกๆองค์กรนะฮะ นะครับแล้วก็มาดูรูปแบบสุดท้ายด้วยกันนะครับก็คือ เป็นการประชุมที่ขับเคลื่อนด้วยไอเดียครับเป้าหมายของการประชุมในรูปแบบนี้เนี่ยคือไอเดียเป็นหลักเลยเขาเชื่อว่า best idea wins นะครับโดยที่ไม่ได้สนใจว่าไอเดียนั้นจะมาจากใครนั้นคนที่เข้าร่วมประชุมแบบนี้ก็ต้องมี mindset ในเชิงของการที่ อยากจะ ทำงานแบบร่วมมือกันต่อยอดกันและกัน การทดลองเปิดใจที่จะฟังกันและกันได้จริง คุ้นๆไหมครับ เหมือนคล้ายๆเรื่อง psychological safety ที่เราพูดบ่อยๆเลยครับว่าแน่นอนครับองค์กรที่ต้องการไอเดียเยอะๆ องค์กรที่ต้องการนวัตกรรมเนี่ย ก็ต้องเปิดโอกาสให้คนกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกโดยไม่กลัวว่าจะต้องมีผลลบตามมาสำหรับตัวเอง ก็บรรยากาศก็จะไม่ใช่บรรยากาศแบบเอออห่อหมกนะครับ ก็จะมีการลักษณะของการฟังและต่อยอดกันและกันมากกว่า ภาษา innovation เขาเรียกว่า yes and mindset นะฮะ ไม่ใช่ yes but นะ ต่างคนต่างที่จะต่อยอดไอเดียกันและกันครับ ซึ่งรูปแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องของประชาธิปไตยนะครับ หรือการโหวตนะครับ แต่อาจจะให้น้ำหนักของการโหวตไอเดียที่ดีที่สุดเนี่ยให้คนที่เป็นเจ้าของการประชุมนั้น หรือคนที่ได้รับผลกระทบจาก การตัดสินใจในครั้งนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีเสียงโหวตมากกว่าคนอื่นได้ และแน่นอนครับรูปแบบแบบนี้ก็อาจจะเหมาะกับเรื่องการที่เราจะ brainstorm หา new idea ต่างๆ สิ่งที่ควรระวังก็คือรูปแบบนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกๆการประชุมนะครับ เพราะมันแน่นอนจะใช้เวลานาน แล้ว แล้วก็ถ้าวัฒนธรรมองค์กรของเรามันไม่ได้รองรับเรื่องนี้เนี่ยมันก็คงเกิดได้ค่อนข้างยากครับ และนั่นคือสี่รูปแบบของวัฒนธรรมในการประชุม ซึ่งแน่นอนครับ ทั้งสี่รูปแบบจะสะท้อนแน่นอนว่าวัฒนธรรมองค์กรจะเป็นแบบนั้นไม่มากก็น้อยแน่ๆนะฮะ อันนี้ฟันธงได้หลังจากที่เรามีโอกาสได้ประชุมกับลูกค้าหรือกับผู้คนมากมายมาแล้วนะครับ มีส่วนแน่นอน แล้วเราจะเอารูปแบบไหนไปใช้ดี อันนี้ก็ต้องลองดูสิครับว่าวัฒนธรรมองค์กรของเราเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้หมายถึงวัฒนธรรมแบบตั้งใจสร้างนะครับ ไม่ใช่วัฒนธรรมองค์กรแบบที่ปล่อยให้มันเกิดโดยธรรมชาตินะครับ ถ้าเราตั้งใจที่จะสร้างวัฒนธรรมองค์กรแบบไหนเนี่ยรูปแบบการประชุมก็ควรจะสอดคล้องกันไปด้วย เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในที่ประชุมหรือพฤติกรรมในที่ประชุมเนี่ยมันจะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราเชื่อให้แข็งแรงขึ้นครับ ดูสิครับว่าในแต่ละปีเนี่ยเรามีการประชุมกันมากมายขนาดไหนนะซึ่งรูปแบบในที่ประชุมก็จะย้ำความเชื่อย้ำวิธีปฏิบัติของเราแบบนี้ครับ แล้วก็อาจจะส่งผลถึงพฤติกรรมหรือวิธีคิดนอกห้องประชุมด้วยเช่นเดียวกันครับ และนั่นคือกาแฟแก้วที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าของเรานะครับฟังครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ย วัฒนธรรมองค์กรมันจะเกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.